ค่ะและในลำดับต่อไปเป็นลำดับที่ หก กันแล้วนะคะ และเชื่อว่าน้องๆข้างหลังเวทีของเราพร้อมกันแล้วแน่นอนค่ะ กับลำดับที่ หก ใน section ศูนย์ศูนย์เก้า กับการแสดง The Eclipse Battle ค่ะ
SPU สวัสดีครับ และนี่คือ The Battle การแข่งขันรอบสุดท้ายเพื่อหาผู้ชนะเพียงทีมเดียว ไม่รอช้าเราไปกันเลยกับทีมแรก Twilight
เราสองแม้จะแตกต่างแต่ชะตาปลายทางยังให้เรามาเจอ
ชีวิตฉันแม้มันจะไม่ได้เลิศเลอโปรดเธอเธอจงรู้ไว้
ความรักฉันไม่เคยเลือนลางไม่เคยจางหายไม่คลายเคลื่อนไป
พอแล้วแท้จะไม่จางไปจากใจฉันมีแต่เธอเสมอ
รักของฉันไม่เปลี่ยนไปไหนความคิดถึงฉันยังไม่แปรเปลี่ยนไป เพราะฉันรักเธอรักเธอมากสักเท่าไรใจของฉันจะเป็นของเธอเสมอแม้เวลาผ่านเป็นปีจากนาทีแห่งนี้ไปจนนิรันดร์เพราะฉันรักเธอมากเกินกว่าชีวิตฉันโปรดจำไว้ ว่าใจฉันเป็นของเธอ เป็นของเธอ
ทุกหรือยามที่เธอนั้นสุขใจยามป่วยไข้หรือสุขกายสบายดี ฉันอยู่ตรงนี้และจะมีเพียงเธอทุกวินาทีที่อยู่ใกล้ไม่ห่างไกลจะเคียงชิดไม่ห่างไกลไม่ไปไหน เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอเพียงเธอที่ฉันรอฉันขอภาวนาต่อนางฟ้าแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว
ฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด
เกิดชาติไหนขอมีเธอเกิดชาติไหนฉันจะรักเพียงแต่เธอ
และทีมต่อไป Black Swan
เกมนี้ฉันจะคุมเองเธอจะว่าอะไรไม่ได้ฉันจะคุมเกมกติกาไม่ยากเราก็กันเอง Stop play your game can play me
ไม่ต้องห่วงเกมนี้ฉันจะคุมเองเธอจะ
ว่าอะไรไม่ได้ฉันจะคุมเกมกติกาไม่ยากเราก็กันเอง Stop play your game can play me
หากสักนิดคำที่ฉันลองคิดดู จากคนเคยรัก Now I'm fucking hate you
ขอให้เธอไปสบายดีในที่ที่ชอบปล่อยฉันแบบนี้โอเคดีมันก็แค่ดิ่งดาวเกมนี้ฉันจะคุมเองเธอจะว่าอะไรไม่ได้ฉันจะคุมเกมกติกาไม่ยากเราก็กันเอง Stop play your game come play me
อยากจะพักใจความรักที่มีเธอไม่เอาเกลียดตัวเองที่ยังไม่ลืมเธอจิตใจฉันบอกว่ากำลังดิ่งดาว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 ฉันกำลัง
Stop play your game come play me
ไม่ต้องห่วงเกมนี้ฉันจะคุมเอง
ดิ่งดาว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 ฉันกำลัง Stop play your game come play me
ดิ่งดาวไหมล่ะ ชอบกันไหม และถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอย และผลการตัดสินทีมที่ชนะได้แก่ ได้แก่ทีม ทีมอะไรครับ ทีมอะไรผมก็ไม่รู้ ไปถามพวกมันเอาเอง เอาโคโยเต้ซูเวอร์
ดูได้ตาใส่เพียงแต่เพียงอย่าต้องป้องปิดความอยาก อยากสัมผัสจับจองทดลองครอบครองรถยนต์คันโต ดูช่วงบนช่วงบนช่วงกลางช่วงล่างวางสองเจโบ มอเตอร์โชว์นางโชว์ลูกทุ่งบ้านนา
ความเป็นชายข้างในตัวคุณแล้วเดินเข้ามาพิสูจน์
จิตสำนึกบอกให้บันทึกวิดีโอ โอ้ยเลยเข้ามา
มาเลยเข้ามา
โคโยตีบนรถปิกอัพไงคุณพี่เซ็กซี่ไหมครับอยู่ข้างบนรถยนต์นิ่งๆกับผู้คนมากมาย โคโยตีบนรถปิกอัพไงคุณพี่เครื่องดีไหมครับจะน้องกับตันหา อาหารตาของพวกผู้ชาย
น้องพึ่งพิงสามสี่ยี่สี่สามห้าสูงร้อยกว่ากว่าชอบกันไหม
ให้ดูกันตาดูกันตาต้องอยู่แล้วจอมองน้องใช้กลัวมองก้นในเป็นโลกลองรูปลามลงไปที่ต้องห้ามมองมองจะไม่ห้องเปล่าน้องอย่ามาปฏิเสธนี่แหละพิเศษถ้าดูจะเกรดของเจสนะ เป็นโคโยตี้ไม่ได้ขายตัวน้ำพี่ที่คุณต้องแต่ตะปอเพราะชีพคุณน้ำพี่คุณดาวลาดงานงอชอบคนเป็นหญิงลาบลาบคุณใส่ก็ต้องห้ามโกรธต้องยอมว่าชอบแต่เบิดอย่างงองานทำมากินด้วยเช่นจะจะ เชื่อมัน
เอาเอาโคโยตี้ ซี พี เอ ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา เดี๋ยวตัวขาวยิ่งกว่าสำลีแต่เปิดมาที่สีชมพูน้องพิงกี้
พี่เต๋าเข้ามาจากยาไอ้หันน้องยิ้มแล้วจะจิ้มน้องว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
หัวโตว่าน้องหน้าตาดีแต่จำไหมก็ไม่ได้นะเจาะน้องไปนอนเจาะน้องไปนั่งเจาะน้องไปบ้างเข้านั่งต่ำเกยบ่เอาแบงยี่บ่เอาแบงห้าบ่เอาแบงฟ้าแบงปันมาเลย
โอ้ โห
ขอเสียง
ไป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  ความเป็นชายข้างในตัวคุณแล้วเดินเข้ามาพิสูจน์ จิตสำนึกบอกให้บันทึกวิดีโอ โอ้ย
มาเลยเข้ามา
โคโยตีบนรถปิกอัพไงคุณพี่เซ็กซี่ไหมครับอยู่ข้างบนรถยนต์ดีในกาผู้คนมากมาย
เฮ้ย
โคโยตีบนรถปิกอัพไงคุณพี่เครื่องดีไหมครับจะน้องกับตันหา อาตาของพวกผู้ชาย โคโยตีบนรถปิกอัพไงคุณพี่เซ็กซี่ไหมครับอยู่ข้างบนรถยนต์ดีในกาผู้คนมากมาย โคโยตีบนรถปิกอัพไงคุณพี่เคลื่อนดีไหมครับด้านน้องกันตันหาอาหารตาของพวกผู้ชาย
เอากลับ เอามึงไปเอาคะแนนไง กลับมา
ขอเสียงปรบมือให้กับ The Eclipse Battle ค่ะ ค่ะ และในลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญอาจารย์บอยสรันพงษ์ให้คำแนะนำแก่น้องๆค่ะ
ก็ขอชื่นชมนะครับว่าเอ่อคณะนี้ไม่รู้ว่าเป็นคณะเต้นหรือเปล่านะแต่ว่าเต้นได้ดีทุกคนเลยนะครับ เก่งมากๆเลยนะครับ ถึงเอ่อแล้วก็ตอนเริ่มต้นนะครับ ชอบมากชอบชอบการร้องมากๆนะครับ มีโฟกัสข้างหน้าค่อนข้างดีนะครับเอ่อจังหวะระวังนิดนึงบางทีมันจะไม่พร้อมกันนะใครจะเข้าใครจะไม่เข้าอย่างเงี้ยมันต้องเอ่อฟังจังหวะดีๆเอ่อ backing track เหมือนมันจะดังเกินเสียงนักร้องไปนะครับทำให้ได้ยินเสียงนักร้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เอ่อการประสานเสียงอันนี้นี่ออกแบบกันเองด้วยใช่ไหมฮะเออดีมากนะครับชอบชอบเอ่อชอบไอเดียการจัดประกวดร้องเพลงเนาะเออก็สร้างสรรค์ดีนะครับเอ่อยังมีส่วนผสมหลาย ๆ อย่างที่ยังไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่เอ่อการเต้นดีแต่ยังไม่ค่อยพร้อมกันนะครับ อันนี้อาอาจจะอาจจะซ้อมน้อยไปนิดนึงมั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แล้วก็เข้าใจว่าคนบางคนอาจจะไม่เคยเต้น ไม่เคยร้องมาก่อนแล้วต้องมาทำเนี่ยโอ้โหมันแบบมันก็มันก็ฝืนนิดนึงนะแต่ว่าทุกคนใจสู้มากครับ เยี่ยมมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคำแนะนำจากท่านคณะกรรมการค่ะ และขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆ The Eclipse Battle ด้วยค่ะ